เฮ้ยตัวเมื่อกี้ติดดีจริงนะคะทุกคนกุ๊บเช็ดแล้วยังเป็นรอยเลยเห็นปะเฮ้ยทุกคนมันเย็น เฮ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกรุ๊ปกรุ๊ปตึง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  วันนี้นะคะกุ๊บจะมารีวิวลิปสติกจาก 7-Eleven ขอบอกก่อนว่าทุกตัวนะคะ วันนี้ที่กุ๊บซื้อมานะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ประเด็นเลยนะคะ คือกุ๊บเข้าเซเว่นกุ๊บเห็นแบบเฮ้ยลิปแบบวางเรียงกันแบบเป็นหน้ากระดานเลยอะแล้วกุ๊บก็เลยลองไปดูเลือกแล้วคิดว่าเฮ้ยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่ากุ๊บเลือกมานะคะ ทั้งหมด 5 แบรนด์นะคะ อันดับแรกนะคะ ตอนนี้กุ๊บทาพื้นปากมาเป็นเหมือนลิปมันแดงๆนิดนึงนะกุ๊บขอ clean ก่อนเลยละกันเพื่อ ความชัดเจนของเนื้อสี นี่นะคะกุ๊บ clean ออก ปกติแล้วพื้นปากกุ๊บจะเป็นคนที่ปากแบบชมพู แดงๆอะค่ะ กุ๊บว่าสีแต่ละสีอะที่มันทาลงไปบนปากเราอะของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าพื้นปากเราอาจจะแตกต่างกัน แต่ก็เดี๋ยวจะ test เนื้อสีให้ดูตรงนี้ด้วย นี่นะคะอ่ะซีดละ จะลองเป็นตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของนามิค่ะ อันนี้เขาบอกว่าปากอวบอิ่มฉ่ำวาวนะคะ เป็น glossy นะคะอ่ะแพ็กเกจก่อนเป็นแบบหัวหมุนนะ หัวหมุนแบบนี้ โอเค แล้วก็เป็นแบบนี้นะ test สีก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะ เนื้อสีมีความเป็น กุ๊บมองว่ามันออกจะ ส้มแต่เป็นอิฐนะคะ นี่ โอเค ค่ะ texture ของเนื้อสีนะคะ ก็มีความหยุ่นๆ เป็นกลิ่นหวานๆนะคะ ถ้าเรา blend นะคะ ก็จะ มีความ gloss เนี่ย ถ้าเรา blend ถ้าเราไม่ได้ทาแบบหนามาก อันนี้กุ๊บทาแบบบางๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ลองทาให้มันหนาขึ้นสิ เฮ้ย ว่าไปสวยนะ เนี่ยมันไม่ได้หนักปากแล้วก็ ไม่ตกร่องด้วยแบรนด์นี้โอเคเลยนะ นามินะคะ ใครที่ใช้แบรนด์นี้อยู่บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ Super Shade นะคะ Jelly Matte Tint นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 01 นะคะ เบอร์ 01 ชื่อว่าเบอร์ Brick เขาบอกว่ามันเป็นเจลลี่นะคะ ฉ่ำน้ำบางเบาแล้วก็ติดทนนะคะ เดี๋ยวลองเลยแพ็กเกจก็ มาต่อกันด้วยแพ็กเกจนะคะ อันนี้ก็ คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นหัวเหมือนกัน คล้ายๆกันนะคะ นี่ อ่ะ test ก่อนเลยนะคะ ว้าว อันนี้มีความสีฉ่ำนะคะ แต่ว่า คิดว่าเวลาทาเราอาจจะไม่ได้ทาให้มันหนักขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวลอง blend อ่ะ มันก็จะออกเป็นส้มๆนะคะ แล้วแต่นะคะ เราจะทาหนักหรือทาเบาเนาะ อ่ะเดี๋ยวกุ๊บลองทาเบาๆก่อน อันเนื้อสีชัดมากเลยนะคะ ถ้าทาเป็น blend จะได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อนี้จะไม่รู้สึกแบบเวลาทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือเหมือนทาไปแล้วก็คือแห้งๆไปเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือเนื้อแบบตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวกุ๊บลองทา ถ้าทาเข้มๆเป็นยังไงนะคะ เนื้อสีชัดจริงนะคะ แต่ว่าสำหรับกุ๊บว่ามันหนักไปหน่อย กุ๊บไม่ค่อย ชอบสีที่มันหนักขนาดนี้ นี่นะคะ โอเค ตัวต่อไปตัวที่3นะคะ ตัวที่3นี่เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ Royal Beauty นะคะ Soft Matte อันนี้เป็นเขาเขียนว่า 3 in 1 นะคะ ปากแก้มตา Soft Matte นะคะ แพ็กเกจก็เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้มีความชุ่มชื้นนะคะ มีการบำรุงใส่วิตามิน E มาด้วยนะคะ แล้วก็ Q10 นะคะ ลดริ้วรอย ส่วนมากจะเป็นหัวหมุนนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเลยเนาะ เฮ้ย ตัวเมื่อกี้ติดดีจริงนะคะ ทุกคน กุ๊บเช็ดแล้วยังเป็นรอยหลุยเลยเห็นปะ เฮ้ย อันนี้มีความน้ำตาลนะคะ มีความ matte มีความน้ำตาลแต่ว่าไม่ได้ matte จนแห้งอะมีความระเรื่อระเรื่อน้ำน้ำนิดหน่อยนะคะ เราลองมาแต้มที่ปากเลย กลิ่นก็โอเคนะ คล้ายๆตัวแรกเลยกลิ่นอะ กูรู้สึกว่าเนื้อเหมือนตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เขาทำมาเพื่อสำหรับนะคะ ตาปากแล้วก็แก้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อแบบนี้แหละคือถูกต้องแล้ว นะคะ นี่กูจะลอง blend ให้ดูนะคะ อันนี้เนื้อมีความเหมือนตัวแรกเลย กูรู้สึกว่าเหมือน นี่นะคะ blend ได้ แต่กูลองทาให้มันหนาขึ้น เป็นแบบผู้หญิงแบบ fierce fierce เฉียวเฉียวทาสีนี้นะคะ เลิศโอเคค่ะ หมดไปแล้ว3ตัวนะคะ เหลืออีก2 แต่อีก2เนี่ย <laughs> คือมี อันละ2หัว นี่คือเหตุผลที่กูรู้สึกว่าเอามาแค่5ตัวก่อน เพราะต้องเช็ดอะโอเค ตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นของสมูทโตะค่ะ แบรนด์สมูทโตะนะ อันนี้เป็นเบอร์ 02 แล้วก็ 01 นะคะ สามารถทาปากตาแก้มได้ 3 in 1 นะคะ เดี๋ยวนี้ลิปมันต้องทำแบบนี้แล้วเนาะ คือแท่งเดียวคือจบเลยนะคะ อ่ะ หัวหมุน อ่ะ เดี๋ยวบอกก่อน แพ็กเกจนะคะ แตกต่างจาก 3 อันแรกเลย เป็นแบบว่า 2 หัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีรอยปะทุกคนดึงได้ นี่ ชึบเบอร์01ก่อนเลยนะคะ อันนี้คือสีเนาะมีความออกจะชมพูเข้มๆผสม ส้มๆอิดๆหน่อยๆอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง เดี๋ยวลองทาบางๆ กลิ่นนะคะตัวแรกตัวที่3แล้วก็ตัวเนี้ย มีความกลิ่นใกล้เคียงกันเยอะเลยนะ เขาบอกว่า blend ได้เลยเฮ้ยเนื้อตัวนี้กูรู้สึกว่าเนื้อตัวนี้ลื่นนะคะ ลื่นๆกว่า ตัวอื่นๆแล้วก็เวลาทำแบบเนี้ย มีความเป็นเนื้ออยู่น้อยกว่านะคะทำให้ดูเบานะคะดีเลย อ่ะเดี๋ยวลองทาหนาๆ จริงด้วยทุกคนตัวนี้นะคะเนื้อ texture นะคะมีความลื่นกว่าตัวอื่นเลย ไม่อยากทำอย่างเงี้ยรู้เลยมันดูแบบ ไม่ตกร่องอ่ะ เฮ้ยดีนะ อันนี้กุ๊บรู้สึกว่าโอเคนะกุ๊บชอบนะคะสำหรับอันนี้นะเบอร์01โอเคอันนี้เกลี่ยง่ายเลยนะคะ สวย สวยงามตามท้องเรื่องเนื้อดีสีดีนะคะสมูทโตะเนาะ แล้วก็เช็ดออกง่ายเวอร์นะคะ อ่ะแล้วแต่คนชอบจริงๆนะไอ้เรื่องติดทนไม่ติดทนเนี่ยมันเหมือนกันแบบว่าบางตัวคนจะชอบลิปที่มันทาแล้วแบบอย่างน้อยกินข้าวก็ยังไม่ได้หลุดง่ายนะคะสำหรับแบบว่าลืมพกมาอะไรเงี้ยแต่บางตัวที่เช็ดออกง่ายนั่นก็อาจจะหมายความว่าอาจจะหลุดง่ายนะคะตัวต่อไปนี่นะคะ แบรนด์นะคะชื่อว่าทาบายน้องฉัตรอ่ะอันนี้เป็นลิปของพี่น้องฉัตรแน่นอนทาบายน้องฉัตรเนี่ยตัวนี้นะคะเป็น tint สีสดนะคะเบอร์03อีกตัวหนึ่งเป็นเซรั่มบำรุงนะคะก็จะต่างกับไอตัวสมูทโตะที่ว่าอันนี้มีความเป็นบำรุงมานะคะอันนี้มีความเป็น tint มาแล้วก็ฉีกได้นะคะอันนี้เป็น tint ก่อนละกัน ว้าวนี่นะคะตอนเด็กๆทุกคนเคยไหมอุทัยทิพย์ยุคกุ๊บอะ กุ๊บไม่รู้นะคะว่าคนที่ดูคลิปอยู่แบบ อาจจะมีรุ่นเดียวกับกุ๊บแล้วก็เด็กๆน้องๆกุ๊บนะคะก็ เมื่อก่อนนะคะจะฮิตอุทัยทิพย์มากนะคะอุทัยทิพย์ที่เป็นลูกกลิ้งอะทาข้างในปากอะก็มีความเป็นอุทัยทิพย์นะอะเนี่ย นะคะแต่เนื้อจะไม่ได้เป็นเนื้อน้ำนะคะจะเป็นความเป็นครีมครีมเจลเจลนะคะนี่ ลองทานิดนึงก่อน tint เฮ้ยอันนี้กลิ่นหอมนะคะกลิ่นแตกต่างไปเลย นะเอ้ยมันมีความทาไปแล้วมันไม่แดงนะคะมันชมพู อันนี้ก็สำหรับลุคที่ไม่ได้แต่งหน้าหนักนะคะเหมาะถ้าอยากทาให้เข้มก็ได้ ก็เติมเข้าไป เกลี่ยง่ายนะคะเนื้อลื่นเบาเบาเบาที่สุดในทุกตัวเลยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นทินนะคะ ตามนี้เลย โอเค อ่ะตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเซรั่มบำรุงแล้วกูขอลองเปิดเลยละกัน อ๋อ น้องน่ารักอ่ะน้องมีความนี่นะคะ อ๋ออันนี้เป็น gloss เลยนะคะอันนี้คือ gloss ของจริง นี่นะคะนี่กุ๊บว่ากุ๊บชอบลิปสติกแบบนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยจะทาแล้วเหนอะไหมเดี๋ยวขอลองก่อน เพราะว่าเป็นคนที่ชอบให้ปากชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า ลิปบางตัวแม้กระทั่ง counter brand นะคะทาไปแล้วเวลาผมลมปะหน้าอย่างเงี้ยมันเหนอะลองดูตัวนี้ก่อน เฮ้ยทุกคนมันเย็น เฮ้ย พอทาปุ๊บเย็นเลยแล้วพอเนี่ยพอพูดไปเนี่ยเย็นขึ้นนะคะมีความเย็นๆเนาะเดี๋ยวลองแบบแกล้งๆลมพัดดิลมพัดลมพัด ลมพัดหน่อย อ่ะ ก็มีความ ผมปะแล้วก็เหนอะอยู่นะคะเนี่ยมีความเหนอะอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะก็อาจจะต้องทาแป๊บนึงก่อน <laughs> ไม่ใช่ว่าทาแล้วปัดแล้วลมมาเลยก็คงจะติดอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบนี้นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวติดกระเป๋าไว้เลยนะคะตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงนะคะเป็นบำรุงด้วย โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวลิปทั้งหมด5ตัวของกลุ่มวันนี้นะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะใน 7-Eleven แล้วก็มีลิปอีกหลากหลายแบรนด์ที่กุ๊บไม่ได้เอามานะคะโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กุ๊บนะคะแล้วก็อยากให้กุ๊บเอาอะไรมารีวิวซื้ออะไรมารีวิวบอกได้เลยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างนี้มันจะเป็นกำลังใจให้กุ๊บอยากที่จะแบบว่าทำคลิปมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วไม่คอมเมนต์ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า คอมเมนต์ดีกว่านะคะ <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย